อุบัติเหตุแปลกใหญ่ยังไม่จบ ภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ พระเสาร์จร เดินอยู่ในรัศมีมังกร หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงพระศุกร์ดวงเดิม และเล็งพระจันทร์ดวงเดิม พระราหูจร เดินในราศีพฤษภ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประทับอังคารดวงเดิม ทักษากำเนิดเมือง ภูมิอาทิตย์ อายุเมืองย่าง สองร้อยสี่สิบ ปี ตกภูมิเสาร์ ในฐานะโหรที่พอจะรู้อะไรล่วงหน้า เราๆบ้าง ผู้เขียนชักเริ่มคุ้นเคยและอยู่ร่วมได้กับโรคโควิด สิบเก้า บ้างแล้ว แต่สิ่งที่แอบกลัวอยู่ในใจแทนหลังจากทำนายเกณฑ์ชะตาเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ให้ไว้ตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้ว กลับเป็นเรื่องอุบัติเหตุใหญ่จากไฟ ควันระเบิดแก๊ส ที่จะแรงต่อเนื่องเป็นที่น่าหวาดเสียว ตั้งแต่ต้นปี ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพียงแต่จะเกิดเมื่อใด ที่ไหน กับใครเท่านั้น แล้วในที่สุด เมื่อทีเผลอเวลากลางคืนวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไฟก็ไหม้ใหญ่ ระเบิดที่โรงงานบริษัทหมิงตี้เคมีคอลจำกัด ซึ่งเป็นโรงงานผลิตโฟมและเม็ดพลาสติก ตั้งอยู่ตำบลราชาเทวะ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ ต้องใช้วิธีการดับไฟแบบพิเศษ โดยใช้บริษัทน้ำมันมาช่วย ภายใต้การอำนวยการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เหตุการณ์นี้ซ้ำทุกข์เข็นซ้ำซ้อนต่อจากโควิด สิบเก้า ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในปริมณฑลใกล้โรงงาน ได้รับผลกระทบ ทั้งทรัพย์สินสุขภาพอนามัย สุขภาพจิต และสิ่งแวดล้อม สิ่งที่จะบอกต่อไปนี้ดูเหมือนจะเป็นข่าวร้าย เพราะผู้เขียนเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว จะเป็นเพียงหนังตัวอย่างเหตุการณ์แรกของเหตุร้าย อาการนี้ที่จะเป็นไปถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างต่ำเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้เริ่มกาดสูงสูง เตรียมการไว้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เพื่อที่อย่างน้อยเกิดแล้วจะไม่ได้แปลกใจ อันเกิดจากเกณฑ์ทางโหรที่ซ้ำซ้อน ด้านร้ายนี้คือเกณฑ์อุบัติเหตุ ไฟที่หนึ่ง เริ่มตั้งแต่ต้นปี ต่อเนื่องจากต้นธันวาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม อย่างต่ำสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตามคำประพันธ์ของหลวงวิสาร ดรุณกร ครูโหรผู้ล่วงลับ บอกว่าให้เกรงไฟ พระเสาร์จรเดินอยู่ในราศีมังกร ภพที่สิบดวงเมือง เมื่อเกิดเหตุแล้ว และที่จะเกิดก็กระทบเรื่องเศรษฐกิจ เช่น ที่เกิดกับหมิงตี้ โรงงานผลิตขนาดใหญ่ พ่วงด้วยดารานักร้องคนดัง นางพระยา หญิงงามเด่น ดังเช่นอดีตนักร้องคนดังที่แปรวิถีชีวิตมาเป็นนักการเมืองท้องถิ่น เจอรอบนี้ ถูกเอามาล้อ จากสายเป็นหาย พระเสาร์จรที่ราศีมังกรทำมุมถึงพระศุกร์ดวงเดิม ผลกระทบนี้และที่ยังจะเกิดเกิดโดยตรงกับชาวบ้านธรรมดาอีกด้วย เช่นชาวบ้านที่อยู่รอบๆโรงงานหมิงตี้ เกิดเครียดวิตกกังวล ต้องทิ้งบ้านช่องหนีตายไปอยู่ศูนย์อพยพ ต้องดูแลปลอบขวัญกันยกใหญ่ พระเสาร์จรเล็งพระจันทร์ดวงเดิม เกณฑ์อุบัติเหตุ ไฟที่สอง เริ่มตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อเนื่องจากประมาณกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีแนวโน้มเกิดเหตุร้ายตามโฉลก คือให้ระวังฟืนไฟในเมืองที่ว่า โสดหนึ่ง อุบัติมูล คติเพลิงจะพึงมี พระราหูจร เดินในราศีพฤษภ ทับพระอังคารดวงเดิม เกณฑ์ที่สาม ภัยหลากหลายชนิดน่าจะเกิด รอเกิดทั้งดินน้ำลมไฟสารเคมี น่าจะมีแผ่นดินไหว บางช่วงด้วย เริ่มตั้งแต่วันคล้ายเกิดเมืองวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามพระนิพนธ์ของสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงพิทักษ์มนตรี ที่ว่าให้เมืองเกรงพยาภัยหลากๆ ทักษาจรเมืองตบภูมิเสา อาการของเหตุการณ์ที่เกิดแล้วและกำลังจะเกิด คาดว่าจะมีการสะสมอาการนำมาก่อน เช่น ขาดการตรวจสอบ ขาดการซ่อมบำรุงที่ดีพอ ประมาท ไม่คิดว่าเป็นเรื่องใหญ่ แปลกๆ เกินคาดคิด ซึ่งเมื่อสะสมพลังได้ที่แล้วก็ระเบิดเกิดขึ้นแบบเปรี้ยงปร้างใหญ่ รับมือยาก ต้องด้วยวิธีการล้ำสมัยเช่น ใช้โฟม ปิดวาล์ว ดับโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญ กวาดภูมิทัศน์เปลี่ยนแปลงทั้งหมด อาการของมฤตยูจรทับลัคนาเมืองอยู่ ตัวอย่างเพิ่มเติมที่เคยเกิดขึ้นแล้ว เก็บข้อมูลจากปูมโหรมาเห็นตัวอย่างในอดีต เช่นรถบรรทุกแก๊ป พลิกคว่ำที่ท้ายเหมือง พังงาตาย สองร้อยเจ็ด คน ไฟไหม้โกดังเก็บสารเคมีของการท่าเรือที่คลองเตย เรือโดยสารระหว่างศรีราชากับเกาะสีชัง ถูกเรือบรรทุกน้ำมันชนตาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ลาวด้าแอร์ระเบิดกลางอากาศ ตกที่อุทยานแห่งชาติพุเตย สุพรรณบุรี ตาย สองร้อยยี่สิบสาม คน เครื่องบินการบินไทยเที่ยวบิน สามหนึ่งหนึ่ง ชนภูเขาที่เนปาล ตาย หนึ่งร้อยสิบสาม คน วิธีการรับมือ มีคนถามมาว่าการทำนายแบบนี้มีประโยชน์อะไร ผู้เขียนบอกว่าอาจไม่เป็นประโยชน์ เพราะอะไรจะเกิดก็ต้องเกิด แต่อย่างน้อยเมื่อเกิดขึ้นก็จะได้ไม่แปลกใจ และบางท่านนำคำทำนายไประมัดระวัง เตรียมการตรวจสอบกิจการที่ดูแลอยู่ก็มี ส่วนประชาชนอย่างเรา หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต เคยให้คาถาแคล้วคลาดกับบรรดาเสรีไทย ที่ไปขออันเป็นบางส่วนของคาถานกยุงทอง หรือโมปริตคือ นะโมวิมุตตนัง นะโมวิมุตติยา แปลว่า ข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อผู้หลุดพ้นแล้วทั้งหลาย ขอนอบน้อมต่อธรรมแห่งความหลุดพ้น ผู้เขียนเคยใช้แล้วขลังนัก ถ้ากรรมไม่หนัก เกินไปก็แคล้วคลาดได้ ฟองสนานจามรจันทร์